สวัสดีครับนะครับมาจากเชฟญี่ปุ่นมือสองนะครับวันนี้เป็นคลิปเล็กๆคลิปนะฮะเป็น trick เล็กๆเป็นเทคนิคเล็กๆสำหรับการใช้เครื่องมือนะครับสำหรับตัวที่ รอกที่มันมีตะกอนตะกันกัดน้ำเค็มกัดแล้วก็เกาะยึดแน่นตรงชุดเฟืองแบบนี้มันจะเอาไม่ออกนะฮะเนี่ยตรงนี้ครับนะมันขยับได้นิดเดียวเองนะครับมันจะขยับได้นิดเดียวเพราะว่าชุดเบรกกับชุดเฟืองของเขาเนี่ยมันจะติดนะครับ ผมมี trick เล็กๆนะครับเอามาแนะนำเผื่อว่านะว่างๆช่วงโควิดนะครับโควิดพัก กักตัวกันนะครับกักตัวกันไม่มีอะไรทำครับล้างรอกครับล้างรอกนะครับแนะนำ trick เล็กๆเพียงแต่ว่า มันต้องใช้เครื่องมือนะครับใช้เครื่องมือนิดหน่อยนี่คือเครื่องมือที่ผมใช้ประจำนะครับจะเป็นเครื่องมือ ถอดที่ปัดน้ำฝนของรถนะครับแต่ว่าเราทำการดัดแปลงนะครับทำการดัดแปลงให้มันมีความ support ในการใช้งานนะครับตัวนี้ง่ายๆเลยครับ ตัวเครื่องมือนะครับ จุดโค้งจุดเว้าตรงนี้จะต้องไม่สัมผัสกับชุดเฟืองนะครับเอาสอดเข้าไปเลย นะครับสอดเข้าไปแบบนี้ ปรับหมุนออกคลายนิดนึงแล้วก็ สอดเข้าไปนะครับ โอเคหมุนเข้าไปอย่าให้มันติดกับชุดเฟืองนะครับในเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือสำคัญมากแล้วก็ มันจะมีเกลียวเพื่อที่จะทำการ ดันนะครับ ตัวของ ชุดเฟืองขึ้นมานะครับเราจะใช้ตัว โลหะแบนๆเหล็กแบนๆเพื่อที่จะ ป้องกัน ความเสียหายนะครับป้องกันความเสียหาย แล้วเราก็จะหมุน นะครับพอเข้าที่แล้วทุกอย่างเข้าที่แล้วเราก็หมุนนะครับ โอเคเริ่มที่จะ หลุดขึ้นมาแล้วนะครับค่อยๆหมุนเบาๆเพราะว่า เราต้องโปรเทคในเรื่องของตัวชุดเฟืองด้วยนะครับ ชุดเฟืองด้านล่างกับชุดเฟืองด้านบนหมุนหมุนขึ้นมาแล้วครับเห็นไหม แค่นี้ก็หลุดแล้วฮะหลุดแล้วนะถ้ามันหลุดถ้ามันเลยขึ้นมาแบบนี้หลุดแล้วจะเห็นว่าเราโปรเทคตรงจุดสัมผัสตรงนี้นะฮะตรงจุดสัมผัสตรงนี้ด้วยแล้วก็พยายามอย่าให้ตัวเหล็กนะฮะมัน สร้างความเสียหายให้กับชุดเฟืองชุดเฟืองสำคัญมากนะครับเพราะฉะนั้นก็ระยะนะฮะสำคัญระยะสำคัญแล้วก็การจับต้องมั่นคงนะครับ เนี่ยฮะหลุดแล้วแค่นี้ก็ปล่อยได้เลยนะปล่อยได้เลยผมว่ามันหลุดละนะครับ โอเคแค่นี้แล้วก็ที่เหลือเราก็ยกยกดึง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 ยกยกนี่หลุดแล้วครับเห็นไหม หลุดไหม ยกยกดึงดึงหน่อยนะครับอีกนิดเดียว มันจะหลุดอยู่แล้ว เดี๋ยวขอดันอีกนิดนึงนะครับ นิดเดียว โอเค นะครับน่าจะหลุดละ โอเคครับหลุดละ <coughs> นะครับคือในส่วนของตัวเวลาที่มัน ใช้งานไปนานๆนะครับถ้าหากว่าเบรกมันถูกล็อกตายเนี่ยมันจะเอาออกค่อนข้างยากมากนะฮะออกค่อนข้างยากมากถ้าเรามีเครื่องมือเราใช้งานได้ครับผมถ้าเป็นเครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมือที่มันเหมาะสมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือชุดเครื่องมือมันจะสำคัญมากเพราะอะไรเพราะว่า คือถ้าเราไปใช้เครื่องมือที่มันผิดประเภทบางทีมันจะเวลาที่เรางัดหรือเวลาที่เราแงะนะครับมันจะส่งผลแล้วเกิดปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของชุดเฟืองนะฮะชุดเฟืองมันจะสร้างความเสียหายให้กับชุดเฟืองนั่นเอง นี่คืออีกหนึ่งอย่างที่อยากจะฝากไว้นะครับสำหรับในเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือที่บางครั้งมันจำเป็นที่จะต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่มันถูกต้องแล้วก็เหมาะสมนะครับมันถึงจะการใช้งานหรือว่าในเรื่องของงาน service งานดูแลรักษาเนี่ยมันจะได้มีความสมบูรณ์แบบนะฮะไม่สร้างความเสียหายให้กับตัวรอกนั่นเองนะครับโอเคนะครับ